สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สู่คู่สู่คนเนาะฮะเมื่อนี้ท่านก็อยู่กับสร้างตะวันเบาแล้วอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะเมื่อนี้วานตะวันกับศิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศพ่อนลำวงที่เรือนสาวคืมพี่น้องเนาะแต่เนื่องจากบ้านมื่อนี้เนาะน้องสาวคพิ่นได้สร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ย ได้เข้าชูประตูวีวาห์ภายในเมือนี้เนาะแล้วก็มีทีมงานยูทูบเบอร์ของเฮาเป็นแบบหัวมันไปจะกรีบพิญญาในทั้งอันอยู่หัวมีฮะเนาะแล้วก็มีการจัดพิธีแล้วครอบละวงพิเศษพิเศษเนี่ยพี่น้องเลยก็มีทีมงานของเบาเตียงเนาะแล้วก็ทีมงานของเบาลาวพี่น้องเลยมาประสานงานกันพอระวงพ่อพิเศษพี่น้องครับไข่ล้ำให้รวย เชิญพ่อเมีพี่นอ้องขับ zoom ับพังเลยความมวลเสื่อมเนาะโอเคพี่น้องสายพวกก็ซ้อมเข้ากันแล้วผู้ใดสีหลอกเพลงนะ่ะฮามีฮะเออผู้นี้บอกจากเยซซี่ประหลาดทุกภาคส่วนเดอมวลเสื่อมกับอา่าทีมงานยหหูทูบเบอร์เฮาเนาะทีมงานยูทูบเบอร์เฮาทีเออทีเดนมาสร้างบรรยาก,กาศมันอีกเนาะ กะขออนุญาตบรคับพิเศษราดานทุกคนสนใจและผู้สาวน่ะอาล่ะผู้สาวผู้จิบอู้้าอุ้ยมดกอนเจ้าภอพว่โอ้ยคือละวร่ะจิตนี่ยังมเรองสาวเฮ้คนนี้้องให้นาะโอเคยังนึ่งองสาวอาเอาไหมได้ระบอคุมนะบ่ เออทีมงานในทีมงานน่ะนะทีมงานในเป่าจี๊ดทองน่ะล่ะอยู่ในทีมงานเป่าเจี๊ดทองเนี่ยเจ้าของก็มุดไปเลยเออฮีมันมาบนมาซืแล้วเป็นสักขีพญานได้มาหนึ่งกระไรมาคับมาคูงในเกมโบวเกมโกว์มาเป็นสักขีพญานมาบนมาซื้อมาหนึ่งกระไรเนาะกินข้าวกินปลาแล้วกินข้าวหัวผ่ากินปลาหัวถวนกินกล้วยหัวหมีแล้วกันสร้างบรรยากาศสร้างความสมานัคคี่ขับแข่งแบงปันกันพี่น้องเอ่ย เอาไว้ทันทีทันทีก็จะนีบัเดกันยาวเสือ Thank you แล้วกันเอ่อแด้อบปตีนทอเด้วเลาปอพด้อใเลยละไอ้หพี่เลขาพ่อน้องนี่ล่ใส่ะบ บาทนีนะจ็คอทเพลงอะไรนะจะได้เอ้ยมันยุง อบใจกับทีมงานยูทูบเบอร์เขาโอเคนะพี่น้องเนาะขอเสียงตอบรับบรรยานาศพี่แอ้มจะทำเนี่ยนะพี่น้องเนาะการเคลื่อนไหวหรือว่าวิธีชีวิตในแต่ละบ้านในแต่ละโบในแต่ละบอลในแต่ละที่เนาะกั้งไทยทั้งดาวเลยเนาะยูทูบเบอร์เขาเนี่แหละเนาะเป็นกระบอกเสียงกระแมนเนาะในการเคลื่อนไหวที่ตามเบื้องสภาพการเคลื่อนไหว เออโดยเฉพาะที่ซีนีพของแต่ละบ้านเนาะเพราะว่าไปเรื่อแต่ละบ้านแต่ละบอลเนี่ยมันบวกขึ้กันพี่น้องเอ่อไปบางบอลกะหินไหลทีหินไหลบอลต่อไปเนาะการเจริญเติบโตการเจริญ